วันวิสาขบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในวันสำคัญของโลก การจัดงานวันวิสาขบูชาได้ถูกจัดขึ้นในหลากหลายประเทศทั่วโลกเป็นประจำทุกปี เช่นที่นี่ ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญและเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองเทศกาลวิสาขบูชาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีคณะสงฆ์จากทุกนิกายทั่วโลก และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมประกอบพิธีทางศาสนาร่วมกัน เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลก วันวิสาขบูชา ณ มหาเจดีย์บรมพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย ริ้วขบวนงานวิสาขบูชาที่เคลื่อนตัวอย่างสง่างาม มุ่งตรงสู่มหาเจดีย์บรมพุทโธ เสียงประโคมเครื่องดนตรีของวงดุริยางค์เป็นสัญญาณให้ผู้พบเห็นรู้ว่า งานฉลองเทศกาลวิสาขบูชาได้เริ่มขึ้นแล้ว ในริ้วขบวนประกอบด้วยรถบุษบก อัญเชิญน้ำและไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปประกอบพิธีในวันนี้ ริ้วขบวนคณะสงฆ์คอยประพรมน้ำพระพุทธมนต์ตลอดเส้นทางเพื่อความเป็นสิริมงคล ตามด้วยขบวนธงฉัพพรรณรังสี ธงชาติอินโดนีเซีย ธงสมาคมวาลูบี้ ขบวนรถบุพชาติ ขบวนคณะสงฆ์หลากหลายนิกาย และพุทธบริษัทที่เดินทางมาจากทั่วโลก ได้ร่วมเดินทางไปเป็นส่วนหนึ่งในการจุดวิสาขประทีปและโคมลอย ถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อสร้างสันติสุขในใจ แล้วแผ่ขยายเป็นสันติภาพภายนอกแก่อินโดนีเซียและโลกใบนี้ มหาเจดีย์บรมพุทโธอันงดงามนี้ รังสรรค์ขึ้นด้วยความรักและความศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นต่อพระพุทธศาสนา โดยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พุทธสถานแห่งนี้ได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง จนได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก และในวันสำคัญนี้ ที่นี่ก็เนืองแน่นไปด้วยชาวพุทธจากทุกสารทิศ มาร่วมรำลึกถึงวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในบรรยากาศที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ ท่านประธานสงฆ์คือพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และนำสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เมื่อไฟสว่างโชติช่วง ผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด พร้อมใจกันขับร้องเพลงชาติอินโดนีเซีย และเพลงมาร์ช เอ็ม บี เอ็ม ไอ ประธานคณะกรรมการจัดงาน คุณฟัตมาวตี ประธานสมาคมสตรีมหานิกายอินโดนีเซีย ขึ้นกล่าวเปิดงาน จากนั้นคุณอากุสจายา ประธานสมาคมมหานิกายอินโดนีเซีย และคุณมาดิโจโน นูโกรโฮ ผู้อำนวยการอุทยานการท่องเที่ยวบรมพุทโธ ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ตามลำดับ จากนั้น สมาคมมหานิกายอินโดนีเซีย ได้น้อมถวายโล่ประกาศเกียรติคุณ แด่พระเทพวชิระธีรคุณ เลขานุการประธานสำนักงานกำกับพระธรรมทูตไปต่างประเทศ และคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆ และมอบให้แก่คุณสมบัติพิมพ์สอน ผู้ตรวจการราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่ามกลางความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรม ตัวแทนคณะสงฆ์ พระแดเนียล ธรรมารักโข นำแขกผู้มีเกียรติ ผู้ที่มาร่วมงาน และชาวพุทธจากทั่วโลก น้อมรำลึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก ที่มีมหากรุณานำพระสัทธรรมอันประเสริฐ มาให้ชาวโลกได้ศึกษา และนำไปเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตอันจะนำมาซึ่งสันติสุขให้แก่ตนเองและชาวโลก ด้วยการหลับตาแสวงหาความสงบภายในใจจากการทำสมาธิ ทำใจหยุดใจนิ่ง อันเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างแท้จริง บรรยากาศณมหาเจดีย์บรมพุทโธ แม้ยามค่ำคืนแต่กลับสว่างไสว จากดวงใจที่ผ่องใสของทุกคน ที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ได้พร้อมใจจุดดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชา พิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความเมตตาจากพระครูสุคนคุณวิเทศประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ได้มอบไฟนิรันดร์ให้แก่คุณฟัตมาวตีประธานสมาคมสตรีมหานิกายอินโดนีเซีย และคุณอากุสจายาประธานสมาคมมหานิกายอินโดนีเซีย จากนั้นคณะท่านผู้มีเกียรติทั้งจากประเทศอินโดนีเซียและเอกอัครราชทูตนานาประเทศร่วมจุดโคมวิสาขประทีป เริ่มการจุดประทีปแห่งสันติภาพให้เรืองรองเพื่อเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก ภาพอันงดงามเหล่านี้จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วทุกมุมโลกเห็นความสำคัญของสันติภาพที่ทำได้ง่ายๆด้วยการหลับตาทำใจหยุดใจนิ่งจนเข้าถึงความสุขและความบริสุทธิ์ภายใน ที่ไม่มีเงื่อนไขในความแตกต่างของเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ และสุดท้ายสามารถนำพาตนให้พ้นจากกองทุกข์เข้าสู่อมตะสุขอันเป็นนิรันดร์ สมดังเจตนาของบูรพกษัตริย์ผู้ทรงอุปถัมภ์การก่อสร้างมหาเจดีย์บรมพุทโธ ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ รังสรรค์ปริศนาธรรมไว้ณมหาสถูปขนาดใหญ่ ที่แม้กาลเวลาจะผันผ่านมามากกว่าพันปี มหาเจดีย์บรมพุทโธยังคงตั้งตระหง่านสงบนิ่งและศักดิ์สิทธิ์ เสมือนกำลังรอคอยและเชิญชวนให้ชาวโลกผู้มีปัญญา เดินทางมาพิสูจน์ธรรมะของพระพุทธองค์ มหาเจดีย์บรมพุทโธ สัจธรรมแห่งสันติที่เที่ยงแท้